ฮัลโหล วันนี้นะคะมีกางเกงมานำเสนอค่ะ ตัวนี้เนี่ยใส่แทนกางเกงในได้เลยนะคะ นั่นคือกางเกงลดพุง Top Slim Fitting นะคะ อันนี้ตัวใหม่ของ Top Slim เลย ปกติจะใส่ถุงน่องให้ดูนะ แต่วันนี้มาใส่กางเกงในให้ดูนะคะ ไม่ได้อนาจารนี่เห็นไหม เก็บพุงไปหมดเลยจ้าอ่ะเก็บสะโพกด้วยอ่ะดูดูดูเซ็กซี่ไปอีก อ่าดูดูดู นี่นะจ๊ะ ขอบกางเกงก็ใส่สบายมาก เป็นผ้าที่นิ่มมากนะคะ มีหลายไซส์นะคะสำ S เอ่อมี M L X L แล้วแต่ไซส์สะโพกไซส์ของคุณผู้หญิงนะคะ นี่เจ้าตัวกล่องจะเป็นอย่างนี้นะคะ อ่าเลิศ นั่นแน่ เห็นเปล่าเปลี่ยนเร็วเลย เป็นสีเนื้อเห็นไหมมีสองสีนะคะ สีดำกับสีเนื้อค่ะ ดูดีมีสกุลมากเลยค่ะ นี่เห็นไหม คือเก็บแล้วเนี่ยพวกเนื้อปริ้นๆที่เวลาเราจะใส่กางเกงหรือใส่เอ่ออะไรที่รัดรูปนะคะ มันจะ ช่วยให้เราเนี่ยกระชับมากขึ้นด้วย มันจะกระชับทั้งก้น อ่า นี่ดูเนื้อผ้าได้เลย ใส่สบายนุ่มด้วยนะคะ อ่า นี่มีสองสี
สั่ง